ไปดูข่าวที่จังหวัดนครปฐมนะคะ ประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานไทยตามความต้องการของตลาดอิสราเอล ประธานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานฝ่ายต่างประเทศ เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานไทยตามความต้องการของตลาดแรงงานไทยในอิสราเอล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รุ่นที่สามโดยมีรองอธิบดีกรมการจัดหางานเป็นผู้กล่าวรายงานร่วมด้วย อัครราชทูตและกงสุลสถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในพิธี โดยมีผู้เข้ารับการอบรม สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ที่ห้องประชุมแสนปาล์มคอนเวนชั่นฮอลล์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ดอกเตอร์หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรี ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีฝ่ายต่างประเทศ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานไทย ตามความต้องการของตลาดแรงงานไทยในอิสราเอล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รุ่นที่สามโดยมีนายวิชิตอินทรเจริญ รองอธิบดีกรมการจัดหางานเป็นผู้กล่าวรายงานร่วมด้วย อัครราชทูตและกงสุล สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทย ผู้อำนวยการกองแรงงานจังหวัด จัดหางานจังหวัด สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบหก ประกันสังคมจังหวัด ผู้แทนกรมการกงสุล แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องแรงงานไทยทุกคน ผู้เข้าร่วมรับการอบรมมีจำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน นายวิชิตอินทร์เจริญ รองอธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่ารัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทย และรัฐบาลแห่งรัฐอิสราเอลได้ลงนามความตกลงว่าด้วยการจ้างแรงงานไทยไปทำงานภาคเกษตรในรัฐอิสราเอล เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายใต้โครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลเพื่อการจัดหางาน ซึ่งได้มีการจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานแล้วจำนวนทั้งสิ้นกว่า แปดหมื่น คน และอยู่ระหว่างรอการเดินทางในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีก หนึ่งพันแปดร้อยสิบ คน การจัดฝึกอบรมในครั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะและเตรียมความพร้อมให้แก่แรงงานไทยก่อนการเดินทางไปทำงานในรัฐอิสราเอล ภายใต้โครงการความร่วมมือไทยอิสราเอลหรือว่า ที ไอ ซี โดยมุ่งเน้นพัฒนาทักษะด้านภาษาฮิบรูขั้นพื้นฐานในการทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวัน การใช้เทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัย ปลูกฝังวินัยการทำงานทั้งในเรื่องความปลอดภัย และอาชีวอนามัย การปรับตัวในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างและเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของประเทศปลายทาง รวมทั้งการรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในการทำงานได้ อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งต่อแรงงานไทย นายจ้างต่างประเทศ และต่อภาพลักษณ์ของประเทศโดยรวม กำหนดการจัดฝึกอบรมตามหลักสูตรดังกล่าวเป็นเวลา สาม วัน ก็คือตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก พฤศจิกายน มีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากกรมยุทธการทหารอากาศ กองทัพอากาศ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน สถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานองค์การมหาชน และวิทยากรชาวอิสราเอล มิสเตอร์อลันมิลเลอร์ ซึ่งแต่ละท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆ มาถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เข้ารับการอบรม ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รุ่นที่ สาม เพื่อเป็นแรงงานที่ได้รับมาตรฐานการอบรมอย่างเป็นทางการ ดร.หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์เกษมศรี ประธานคณะที่ปรึกษารัฐมนตรีฝ่ายต่างประเทศท่านก็บอกว่าวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่ได้มาพบพี่น้องแรงงานไทยทุกคน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงพลัง ความสามารถและความมุ่งมั่นของแรงงานไทย ที่ผ่านขบวนการคัดเลือกเดินทางไปทำงานในรัฐอิสราเอล ภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่างรัฐบาลไทย และรัฐบาลอิสราเอล ภายใต้โครงการความร่วมมือไทยอิสราเอล ที่ได้ลงนามเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นก้าวหนึ่งของการสร้างโอกาสที่มีคุณภาพให้กับแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกกฎหมาย โปร่งใส เป็นธรรม และได้รับการคุ้มครองสิทธิรอบด้าน รัฐบาลและกระทรวงแรงงานให้ความสำคัญต่อการสร้างโอกาส และเพิ่มรายได้ให้กับแรงงานไทย มีงานทำในต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักการที่สำคัญประการแรกก็คือการเพิ่มการจัดส่งแรงงานไทย ไปทำงานในต่างประเทศให้ได้มากกว่า ห้าหมื่น อัตรา ให้สำเร็จภายใน สี่ เดือน ภายใต้นโยบาย Quick Big Win การจ้างงานตามความต้องการในระบบเศรษฐกิจใหม่ในต่างประเทศ ซึ่งขณะนี้ได้เร่งขยายตลาดและจัดส่งแรงงานไทยไปทำงานต่างประเทศ พร้อมยกระดับแรงงานไทยให้เป็นแรงงานที่มีคุณภาพ พัฒนาทักษะใหม่หรือว่า New Skill และการถ่ายทอดเทคโนโลยี การจัดอบรมครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงการไปทำงานเพื่อหารายได้ แต่เป็นการเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากประเทศที่มีเทคโนโลยีการเกษตรก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดการน้ำอัจฉริยะการปลูกพืชในโรงเรือน หรือว่าการบริหารแรงงานด้วยระบบดิจิทัล ซึ่งล้วนเน้นความรู้ที่จะเป็นประโยชน์ในการนำกลับมาใช้พัฒนาต่อยอดภาคการเกษตรของไทยในอนาคต ปณิทัศน์มามีสุข ปณิดามามีสุข เปมิกามามีสุข ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดนครปฐม ภาพข่าว สันหวัน โกกะอิน รายงาน